เจ้าของร้องทุกข์ครูปรีชา เช่าบ้านทำร้านอาหารบ้านพังเละ ซ้ำค้างค่าเช่า ไฟฟ้าถูกตัด ทรัพย์สินหายเกลี้ยง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางพิมลวรรณ ขอสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ว่าถูกนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาเข้ามาขอเช่าบ้านเพื่อเปิดร้านอาหาร แต่สุดท้ายพอหมดสัญญากลับไม่ยอมจ่ายค่าเช่า แถมค้างค่าน้ำค่าไฟจนถูกตัดไฟ อีกทั้งทรัพย์สินเดิมที่เคยอยู่ในบ้านก็หายเกลี้ยง แถมสภาพบ้านพังเละเทะไม่มีชิ้นดี นางพิมลก็ได้กล่าวว่าครูปรีชาได้มาติดต่อขอเช่าบ้านหลังที่ตนเคยอยู่อาศัยในพื้นที่หมู่สามตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นบ้านสวนขนาดใหญ่เนื้อที่สองไร่เศษ โดยเริ่มทำสัญญาเช่ากันตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ในราคาเดือนละ ห้าพัน บาท แรกเริ่มทำสัญญากันครั้งละ สาม ปี ซึ่งก็มีการต่อสัญญากันเรื่อยมา นางพิมลวรรณก็กล่าวว่ากระทั่งเมื่อปี สองห้าหกหก ตนเห็นว่าทำสัญญา สาม ปีนั้นนานเกินไปจึงเปลี่ยนมาทำสัญญาเช่าแบบปีต่อปี กระทั่งสัญญาเช่ามาหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด ก็ได้มีการพูดคุยกับครูปรีชาและครูปรีชาขอเวลาย้ายของออกจากบ้านหลังดังกล่าว